ลูกหลานหลายพี่น้องเอ้ยยั่วๆ
เบิดพอดีเฮ้ย
เต็มเทียง
มาหุ้งก็ให้พ่อไปเอามากในใน
นมเด้
นมยัง
นมเด้
มันหน่อย อุ๊บไป
สบายดีเด้อพี่น้องว่าอยู่ไทยอยู่ลาวต่างประเทศพอๆกับซองน้องอาเนยเลยพี่น้อง เออแต่สีเสือปากี้
เฮ็ดงาน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
บังกล้อง
เอาพี่เลย
ลูกหลานหลายเต็มเทียงอะเด้นี่
แก้วไม่ไหว
ไปกับพ่อหวังนาพู
เจ้าที่ เอาบ่
เห็นแล้ว
เสร็จแล้ว
เอามาเลยเกี่ยว
โอ้ยไฟอยากหนุก
นี่ก็หลาน
เราหาม
แม่ลูกไปเอามาให้ลุงไป
เจ้าที่ป่า
บ่ยากใช่ดอกคันหมอเลี้ยง
มา นี่สามพี่น้องเพิ่นพี่น้อง
น่ะเรียงกัน
สบายดีทุกคน นกกล้องแม่เลยกะ
คนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สาม
สบายดีป้าลุงบ่เลย
เพิ่นเพิ่นเพิ่น
นะ
นี่
มันบ่อยากนั่ง
จะปากดังอะไรฮะ
เอ อ
ปากดังบ่ได้
เพิ่นบ่มักเสียงดังได้ถ้าเอาเสียน้อยเพิ่นน่ะ
เฮ้ยหว่า
กินกินแม่จอย
กินกินกิน
หนักคืออย่าง
มามา
บ่มักเสียงดัง
มาตำมะฮุง
อันนี้ให้ว่าอาบ่ตามให้ใหม่เพิ่นน่ะมันเผ็ดเพิ่นแนมเบิ่ง
ใหญ่ล่ะ
บ่เผ็ดบ่
เอ๊ะ
เพชรพอได้เพชร
เฮ้ยเฮ้ยหว่า
เบิดเอานี่ได้มะฮุง
อืมก็ย่า
ว่าบนอนไปเมื่อเมื่อเมื่อ
ทอดปลา
เข้าบ่ได้กิน
อยากเข่าบ่จัก
แม่เจ้าบ่รอบคอบ
อืมเห็นยัง
อัน พ่อเผาคนมาเนาะ
อืม
มันเคยกินข้าวตอนเพล
มาเบิ่งลูกหลานสาวว่าคือกันนะ
กินกิน อืมมาเบิ่งดู
มานั่งเฮียงกันดูลูก เนยเนย
อันนี้มานั่งเฮียงกันดูเนย
งามก็อย่าดอก
เนี่ยแล้วมันนุ่งมา
หนุ่มแล้วติ
เออ
กินพี่น้องเอ้ยกินข้าวอีกแล้วพุ่น
เรียบร้อยแล้ว
เมื่อผู้ดินนะครับ
อืมได้หมูอ่ะเด้ เห็นบ่
คนบ่คือกัน
ลูกสาวน่ะแป้งกันบ่ได้ขาดแป้งบ่ได้ขาด
มาทาแต่อยู่ดีได้มันมาทาแต่อยู่นี่ได้
อันอันนี้มันชวนไปซ้ำกับไปนำกันนั่น
ฮะ
แล้วมันก็บ่
ยังว่า
เขาเข้าสเป
ถือกัน
ลิ้นน้ำผู้ชายนะมันลิ้นบ่
กกัน
บ่เคยตีกันดอก
เฮิง
มันมาทาแต่ในนี่ได้เมื่อบ้านมันบ่กล้าทาและยานพ่อมันหาย
เออ
เออเว้าอีหลี นี่เยื่องเยื่องแว่นท่าตลอดนี่
อย่าไปเห็นน้อง
อย่ากลัวลูกอย่ากลัว
คนนุ่งกระโปรง
ไม่
นุ่งกระโปรงพ่อมาแล้วโอ้ยแก
น้องบัวนั่นแหละอย่าเห็นน้อง
เนยมาส่อง
ก็นำบ่ทัน
อืม
เกะกะน้องเอ้ย
คนนุ่งกระโปรงพ่อมาแล้วแต่แต่เขาแน่แต่เขาแน่อ่ะ
อืม บ่
อืม
เออ
พ่อก็ไม่ว่าได้แล้ว
ให้น้องกัน
ยังเอ
เสียหน่อยเอ้
ยอันยั
ยเสียหน่อยเอ้ย
ง เอาเลย มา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 
นี่คือเขา
เสียหน่อยเอ้ย
เจเนยเอามามามา
คนเข่าเด้อลูกเด้อ
เป็นไง
ไปกรุงเทพนะ
เอามามามา
กันแรงไปไหนมา
จะเอเนย
จะเอ้ย
เป็นละหมัด
จะเอ
เป็นบ่าวแล้วค่ะ
ไม่จับ
ใส่จักปีได้เนาะเป็นมาอย่าง จักปีแล้วจังสิมาหาแม่ใหญ่เนาะ
จะเอบ่จับลูกบ่จับให้น้องเฮ็ดเองบ่จับ
มุมแรงบ่
ไปเล่นเอาเนยพุ่นล่ะนะ
เอาที่ทางงานเนาะ
จะเอเนอบักล่ะ
เอาพอไปเกี่ยว
อุ้ย
พอไปเกี่ยวเขา
อุ้ยนั่น พูนท้อง
เอามาบาวิบาวินั่น
นี่ อันยังอันยังสมัครหน้าบ่หืม
บ่เห็นบ่
อันนี้สิมาสีขาวนั่นแม่ย่าเพิ่นนั่นแม่ใหญ่เนาะ เฮิงๆมาหากันเถอะหนึ่งพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็มาสากบ่ อืมเขาสากอยู่บ้านพุ่น พากันเมื่อพี่น้องมาสีขาวนั่นแม่ย่าเพิ่นมาบ้าน ฉันรอดน้ำ อืม อืม ตอนนี้ก็น้องเสียน้องยังนอนพี่น้องยังบ่ได้เมื่อท่านพ่อเพิ่นเตือนบ่ เพิ่นยังรับปุ๋ยอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ก็เป็นตาอุ่นแต่เนาะ ลมบ่ขาวเลย นี่ก็สิเป็นทงหน้าเนาะเอ้ย ข้าวเจ้าเพิ่นก็ยังเคี้ยวซ้ำกับข้าวเฮาหั่นแหละเนาะ ยังเคี้ยวอุ้มถุ่มคือกันพี่น้องเอ้ย ก็จะลงไปเกี่ยวข้าวแม่นึกยังบ่ได้เกี่ยวสิ อยากเมื่อแล้วน้องเสือเนาะยังนอนอยู่พี่น้องเอ้ย สิบ่ว่าสิเมื่อเกี่ยวข้าวคือกันอยู่นาก็ยังบ่ทันแล้ว เพิ่นยังหน้าสองหายสามหายดอกเพิ่นจ้างคนเนาะ จ้างคนซอยสี่คน บรรยากาศทุ่งนาพี่น้องเอ้ย มอนเอ้ยสิได้เมื่อปลาเด้อเลมอน
ชี้ยังเลย
เด้อเลมอนเอ้ยสิได้เมื่อปลาเลยเด้อ
โดย
กระเป๋า
พ่อพ่อเพิ่น
กระเป๋าบ่มีเงินนะ
อืม
ซื้อมายังเด็กหลอกแหละ ผูกว่าอยากผูก
สิได้มาเปิ้เมื่อป้าบ่าวตุ๊ดเพิ่นแล้วนี่ ไว้นาง
เอ้ย
เซลอน
เด้อ
อยู่ดีไม่แห้งเด้
ใหญ่เป็น ลุงเป็นป้าเด้อให้เจ้าใหญ่เป็นสาวเด้อเอาน้องช่วยแม่เด้อ
อ โดยบอกนะแม่ลูก อ่าเถอะ
ผูกแขนแม่อาเพิ่นเอามาใช่ไหมมาแต่ทัดโทน
อืม
ป้า
อืม
อา เอาไปเฮานึก
งามเนาะ
ผู้บ่ได้คนน้อยนี่
ไปผูกฮะ
นอนอยู่หน้าก็บ่ได้ขี้หายบ่กลางคืนน่ะ อืมคันอยู่ดีไม่แห้ง
อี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 ยามมันยากนะ
แม่นแม่น
ให้แต่มื้อนั้นเลยยังโถงแล้วหอบกันมือแต่กลางคืนอย่างวะ
อื ม โอ้ยตา
ใครเยอะเอาไปลอง
ขอโทษด้วยพี่น้องอาเนยมาซูน อืมท้องมันเบ้งอึงลืงแน่นบ่จ้าหั่น
มันก็ปึ้งปึ้งเวลาเขาตกท้องมันยืดเด้
ให้
อ๋อ
จนมันโคตรของโค
มันเฉียบว่าฉันจุดเฉียบ
ให้กินโลดอันที่พ่อเพิ่นซื้อมาน่ะเบดีดอนนั่นน่ะ ให้กินหลายๆโลดสองบ่วงพอแล้ว
ช่องผม
อืม
คนละบวง
สองบ่วง
เบบี้ชี
เสือน้อยยังให้กินสองบ่วง
เบบี้ชี
บวงเดียวก็พอ
อืม
มีแต่แบบบีดอยค่ะ
พูดพูดเห็นยังน่ะ
ผมบ่ได้หยัง
ผู้เลี้ยงเลย เห็นว่าแม่อีก
อืม เล่นพ่อแม่ เตรียมตัวได้สายพ่อได้เอิ้นพ่อขึ้นมาเอาหยังนะแม่
มีหยังเสือกันลงมา
เสือขยอกขย่าวเนี่ยมาเอาเด้อลงไปเลยขึ้นมาอีกได้นี่
ให้กินยานั้นยังบ่ทัน
สิได้มึงอะไรพี่น้อง
กินข้าวอิ่มแล้วก็ยังบ่ทันได้
เอาใส่ของพ่อนะใส่ท้องมาลูก
กินไม่โลด
มันเอ้ยอ้ายสิได้เมื่อป้าเลยเด้อม
โดยโดั
นเน
ย้
อตื้อถูจ้า
อะทุจ้า
ถู
อะทุทุอะทุ
ถูจ้าถู
จ้า อะทุ
เฮ้ยบ่ามัน เช้าไว้ๆนะลูกเด้อ
อันนี้เพิ่นเห็นเอ่ย
อันนั้นนั่นอุ้มมาน้องแน่เนย อุ้มมาน้องแน่
เนยอุ้มน้องได้บ่
อุ้มน้องแน่ ตอนนี้ก็สิได้เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
แหละตอนนั้นแหละ
เออเออ
อย่าเฮ็ด
อุ้มได้บ่อุ้มอุ้มยังบ่ได้บ่รอดนะ
บ่บ่อุ้มน้องบ่ได้
อืมเทพเนี่ยเบิ่ง เชิญหน่อยสิเมื่อเด้อผู้บ่าวกรุงเทพเด้อพุ่นขับรถยิ้มไปปุ้ยไป <laughs> พุ่น วิทย์อยู่บ่วิทย์อยู่บ่
บายบายก็ลูกบายบายบาย
เอาซับไปไว้นะไซนี่
นู่นไปแล้ว
เออ สิไปกรุงเทพมาแม่พุ่นแหละไปสิเมื่อละเตรียมตัวแล้วก็ได้
บ่ได้เรียกได้งานยังพี่น้องเอ้ยลานมา
บ่ได้เรียกได้งานพี่ช้าง มาเล่นนะเออ
หลานอยากกินนมบ่จัก
ผมดูอาเพิ่นซื้อให้สูตรงามคือยังนี่เพิ่น
สูตรสีเขียวอีกเมื่อจังลองใส่เบิ่ง
เมื่อจังลองใส่เบิ่งสีเขียวนี่เนาะอาบน้ำจังใส่
ได้โดดดินเด้อ
จิ๊บเลิศไปไปไป
เออ
มาหาเพื่อนล่ะพี่น้อง อันนี้ก็สลบเป็ดเลยอันนี้ก็ได้ อาเชื่อน้อยเด้จ้ะ อาเชื่อน้อยก็อยากนอนคือกันบักละอันนะลูกเนาะ อาสะหน่อยหายเอื้อยเอื้อยบดังลางเอื้อยนอนรับพี่น้องเอ้ย โอ้ บ่ลูก อันนี้สลบเป็ดเลยบ่บอกล่ะ หอเทือนถึงซานแล้วสิป้อนข้าวเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยบัด มึงล่ะเป็นจังได๋มาเล่นบ้านย่าล่ะลูกหึ บ่ เป็นจังได๋วะ ม่วนบ่ ม่วนบ่ลูก หึ ม่วนบ่ <laughs> บักหลามาเล่นบ้านย่าน่ะม่วนบ่ลูก หึ ม่วนบ่ จ๊ะ อะจ๊ะเอ แน่ อะจ๊ะเอ ยิ้มปุยปุยบ่ได้ขี้คุยเด้อ เชิญน่ะบ่ได้ขี้คุยเด้อครับปะลุงครับเนอ สวัสดีครับสวัสดีครับเด้อลูกถูจ้าเร็วถู ถูจ้าเร็วถูถูถู สวัสดีครับ เบิ่งจอมทรงผมพี่น้องเบิ่งดูหัน แน่มันก็เป็นจุกอยู่ผมหั่นนะ ผมยังขนมกันนั่นน่ะ ฮะ <laughs> เป็นฮ้อนนกสไลด์บ่ผมนะฮะ บ่ลูก เป็นฮ้อนนกสไลด์บ่ ผมเจ้านี่เป็นฮ้อนนกสไลด์บ่ลูกบ่ อุ้ยสั่งเด้ อเนยสลบเป็ดพี่น้องเอ้ยน้องอเนย อเนยสลบเป็ดเลยพุ่น แต่พี่น้องหลังจากมาแต่บ้านยาเนยเกี่ยวแล้วเบิดเลย เมื่อเช้าแม่เนยได้เกี่ยวแต่ไห้นี่เนาะเมื่อเช้านี่ มาบัดนี้สามไห้ครึ่งเพิ่นเอาแล้วเลย มาหอดมาอื่นซ้ำ แล้วเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ป๊า โธ่ แล้วแต่ข้าวเจ้าบัดนี้ เคี่ยวอุ้มถุ่มพี่น้องเอ้ย แล้วแต่ข้าวเจ้าเคี่ยวอุ้มถุ่มเลย งัวพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ย มา มื้ออื่นจะมากินใหม่ ไปแม่ไปแม่เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เฮ้ย มา โอ้ข้าพูดเบิ้ง เลือแต่ข้าวเจ้าพี่น้องไอ้มื้ออื่นก็สิมัดแล้วก็คนเนาะ อ้าตัว เฮ้ยเฮ้ย <coughs> ไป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 ลูกอืมอืม เอ้ยสนายเอ้
เอาง่อยง่อยพ่อใหญ่พ้นกันนะฮะ
ยได้เสียงามแท้
เฮ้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  เฮ้เฮ้
ได้เสียงามแท้เอ้
เวลากระใส่กันอีหลีเบิ่งค่ะ
ย มาเถอะมาขี่แตก
มันให้ยามันอุ้ม สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ให้อุ้ม มีานอุ้มไม่ได้หายได้ยิ้มปุยๆได้ ยิ้มปุยๆยังคนยิ้มไว้เด้อเพิ่นแล้วอาเพิ่นซื้อมาให้สูตรนี้แล้ว
อื
สูตรทางนอก
ม
แต่คนละสูตรกับอาเนยบัดผู้อยู่นะมันยังบ่ได้พอสูตรได้
อันนี้ อันนี้มาใส่พอดีเลยนะนี่นะ
สร้อยบาทเฮาพนอนสี่มื้อห้ามื้อยังบ่ได้พอโตว่าซั่น
<laughs> เอาคือบ่หายลูกชายล่ะจ้ะ
จักจักได้หรือบ่ได้ยังบ่ทันละหายสิไปกรุงเทพแล้วมื้ออื่นยังบ่ได้สูตรอยู่
เอา
บ่ฮู้กัน เสื่องไว้บ่หรือแนวใด
บ่บ่ได้ว่าหยังเลย
งานเนยเห็นอยู่เราเก็บไว้
เห็นถ้าหายบัดสิลงบ่จัก เนอ
ผ้าหน้าดำเฮ้ย
เอาเลยพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อผักเบิ่งผักส้มคลิปต่อไปพี่น้องหลังจากมาแต่บ้านยาเนยก็ออกมานาจะมาเกี่ยวข้าวเพิ่นก็เกี่ยวแล้วก่อนเลย
ผ้าหน้าดำเอ้ย ผ้าหน้าดำเอ้ย
สบายด
ผ้าหน้าดำเอ้ย
ี เอาไข่ไก่ไข่บ่มื้อนี้
สบายดี จักยังบ่ได้เข้าไปเบิ่งสิเข้าไปเบิ่ง
อืม